ฮุนเซนก็บอกว่าถ้าคิดจะมาสร้างไอ้รั้วนะฮะหรือว่ากำแพงชั่วคราวอะไรก็ตามแต่นะงานนี้ได้เจอกันแน่ครับ ฮุนเซนได้มีการพูดถึงเรื่องนี้ครับต่อที่ประชุมวุฒิสภาครับ เขาก็พูดถึงกรณีที่ฝ่ายไทยครับมีการมาสร้างรั้วบริเวณพื้นที่ปราสาทเนี่ยนะฮะเขาก็ออกโรงขู่ว่าเกิดสงครามอย่างแน่นอน แต่เขาไม่ได้โทษนะว่าสงครามมันเกิดจากกัมพูชาแต่เขาโบยฮะว่ามันเกิดจากฝ่ายไทยเพราะว่าฝ่ายไทยเนี่ยเป็นฝ่ายเริ่ม ก็คือการสร้างกำแพงการสร้างกำแพงนั่นก็คือการเปิดสงคราม สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับผมแจ็คสไนเปอร์ครับวันนี้ก็มีประเด็นข่าวสารสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นตรงบริเวณชายแดนไทยและกัมพูชานำมาพูดคุยกันต่อนะครับ ก็ถือว่ามีเหตุการณ์เกิดขึ้นได้ทุกวันนะฮะในแต่ละวันเนี่ยก็ไม่ซ้ำเลยฮะ ร้อยเรื่องพันเรื่อง แล้วก็กรณีที่มันเกิดขึ้นในช่วงเวลานี้ก็คือว่าฝ่ายกัมพูชาครับ มักจะมีการเข้ามายั่วยุ ในฝั่งไทยโดยเฉพาะเรื่องของทหาร บางทีก็มีการส่งคนเข้ามาครับแอบแฝงในรูปแบบของนักท่องเที่ยว ก็มีการเข้ามาแสดงในเชิงสัญลักษณ์แหละนะฮะเพื่อต้องการเข้ามาก่อกวน หรือแม้แต่ทหารกัมพูชานะครับก็มีการ ส่งกำลังพลของตนเองนะครับเข้ามาก่อกวนในพื้นที่ ที่บอกว่ามันเป็นของไทยและทหารกัมพูชาก็ไม่ควรที่จะเดินทางเข้ามายังพื้นที่ดังกล่าว จนกระทั่งก็มี การกระทบกระทั่งกันบ้างแต่ก็ยังดีที่ว่าทั้งสองฝ่ายต่างก็ไม่ได้มีการใช้กำลังต่อกันถึงแม้ว่าจะมีการพูดจากันแรงกันบ้างก็ตามแต่ฮะแต่ในท้ายที่สุดก็ต้องแยกออกจากกันไปซึ่งไทยเราเองเนี่ยก็รู้ว่ามันก็เป็นแผนการของเขาแหละ ที่เขาต้องการจะยั่วยุ แต่ว่าในเรื่องหนึ่งครับที่เราต้องจับตามองก็คือว่า ยิ่งไทยนะครับมีการออกมาตรการ เปิดปิดด่านเนี่ยนะครับกระชับมากเท่าไหร่ จะทำให้ฝ่ายโน้นเนี่ยเขาอยู่ได้อย่างยากลำบาก จะทำให้ประชาชนนะครับภายในประเทศเนี่ยต้องลุกฮือขึ้นมา เราเองก็มีความเชื่อมั่นกันว่าฮุนเซนนะหรือแม้แต่รัฐบาลของฮุนมาเน็ตเนี่ยน่าจะมีแผนการรองรับและ หากว่ากระแส รัฐบาลนะครับมันเริ่มที่จะตีรวนกลับมา เขาก็คงจะต้องใช้แผนสุดท้ายครับนั่นก็คือการเปิดการปะทะกัน ซึ่งเราก็มองว่าฝ่ายทหารเองนะครับน่าจะมีมาตรการต่างๆครับ1 2 3 4 5 เพราะว่าในช่วงต้นๆนะครับเราเนี่ยก็เคยมีการประกาศว่าหากว่าพื้นที่ตรงไหนนะที่มองว่ามันไม่ปลอดภัย หรือมันเกิดการยั่วยุกันนะฮะเราก็จะมีมาตรการในการปิดด่านนี่ก็เรื่องหนึ่ง แต่ว่าอีกเรื่องหนึ่งครับก็คือเรื่องของพื้นที่ปราสาท3แห่งฮะในช่วงเวลานี้ต้องยอมรับว่า ฝ่ายโน้นนะครับเขาก็มีการขึ้นเข้ามาปั่นป่วนหนักมาก และเราก็มีการวิเคราะห์ว่ามาตรการของทหารนะน่าจะต้องมีการปิดแล้ว ก็คือการปิดพื้นที่นะครับไม่ให้นักท่องเที่ยวชาวกัมพูชาเดินทางเข้ามาเยี่ยมชมปราสาท แต่ว่าเรื่องเนี้ยผมก็เคยบอกว่า ถ้าปิดเมื่อไหร่นะ เราจะได้เห็นนะท่าทีของกัมพูชาเนี่ยเขาจะต้องออกแรงฮึดฮัดนะ <laughs> อย่างแน่นอนว่าเอ้ยไม่ได้ปราสาทเป็นของเขาคุณจะมาปิดได้อย่างไร และมันก็เป็นเรื่องจริงนะ นี่ทหารนะยังไม่ได้มีการประกาศนะแต่ว่าเราเนี่ยมีการวิเคราะห์ว่าแล้วถ้าทหารเขาปิดขึ้นมาเนี่ยอะไรมันจะเกิดขึ้นครับ ทีนี้เหตุการณ์ดังกล่าวเนี่ยมันเกิดขึ้นในช่วงเมื่อวานนี้ฮะฮุนเซนเนี่ยก็ได้มีการมาพูดถึงเรื่องนี้นะ เรื่องที่สื่อไทยนะครับเอาไปว่าหลายสำนักเลยครับมักจะพูดถึงการสร้างกำแพง หรือแม้แต่การปิดพื้นที่เนี่ยนะครับ เหมือนกับในสมัย ปีประมาณ50กว่าๆในช่วงเวลานั้นก็จะมีทางด้านพลโทกนกนะครับเป็นรองแม่ทัพภาคที่2นะในช่วงเวลานั้นเนี่ยก็มีการเผยแพร่ภาพว่า สมัยนั้นเนี่ยนะครับ ฝ่ายกัมพูชาเวลาที่จะมาเดินทางครับเยี่ยมชมปราสาทเนี่ย บางทีก็ต้องมา บริเวณพื้นที่กำแพงชั่วคราว ที่ถูกสร้างขึ้นด้วยไม้นะครับแล้วทหารไทยเนี่ยเป็นผู้ถือกุญแจ ไขตั้งแต่ประตูชั้นในแล้วก็ชั้นนอกครับมีประตูเนี่ยถึง2ชั้นด้วยกันแต่ว่ามาในงวดนี้นะ ฮุนเซนก็บอกว่าถ้าคิดจะมาสร้างไอ้รั้วนะฮะหรือว่ากำแพงชั่วคราวอะไรก็ตามแต่นะงานนี้ได้เจอกันแน่ครับ ฮุนเซนได้มีการพูดถึงเรื่องนี้ครับต่อที่ประชุมวุฒิสภาครับ เขาก็พูดถึงกรณีที่ฝ่ายไทยครับมีการมาสร้างรั้วบริเวณพื้นที่ปราสาทเนี่ยนะฮะเขาก็ออกโรงขู่ว่าเกิดสงครามอย่างแน่นอน แต่เขาไม่ได้โทษนะว่าสงครามมันเกิดจากกัมพูชาแต่เขาโบยฮะว่ามันเกิดจากฝ่ายไทยเพราะว่าฝ่ายไทยเนี่ยเป็นฝ่ายเริ่ม ก็คือการสร้างกำแพงการสร้างกำแพงนั่นก็คือการเปิดสงคราม โดยเฉพาะพื้นที่ปราสาทตาเหมือนธมนะครับฮุนเซนได้มีการกล่าวว่าอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้ครับ เราเนี่ยก็กำลังจะจับจ้องว่าฝ่ายไทยนั้นจะมีการมาสร้างกำแพงรอบพื้นที่ปราสาทหรือไม่ แล้วเขาก็ต้องการบอกว่าดูสิ ว่าฝ่ายไทยเนี่ย จะมาบุกพระตาบองเสมราช หรือแม้แต่พนมเปญหรือเปล่า ซึ่งเขาก็บอกว่าก็ลองดูนะ แต่ผมไม่ได้บอกว่าเราต้องการจะมาก่อสงครามแต่เราเนี่ยกำลังจะเตรียมความพร้อมสำหรับสงครามที่มันกำลังจะมาถึง เขาก็ต้องการ โยงมาถึงนะครับสื่อมวลชนไทยที่กำลังรอนะฮะรอว่าทหารเนี่ย ชงเรื่องให้แก่รัฐบาลไปว่า น่าจะมีการมาสร้างรั้วฮะบริเวณพื้นที่ปราสาทหลังจากที่รั้วดังกล่าวมันถูกรื้อในปี 54 หรือแม้แต่รัฐบาลของฮุนมาเน็ตนะฮะก็ยังมีการมาพูดถึงฝ่ายไทยว่าฝ่ายไทยเนี่ยนะครับมีการชงเรื่องไปที่ Google Map ต้องการให้ Google Map แก้ไขเส้นให้มันถูกต้อง ทีนี้ฮุนมาเน็ตก็บอกว่าแล้วทำไมรัฐบาลไทยถึงไม่ยอมนะฮะมาขึ้นศาลโลกล่ะศาลโลกดีกว่า Google Maps อีก แต่ว่าไทยกลับไม่มีการมาใช้กลับได้มีการไปใช้วิธีการก็คือนำเสนอ Google นะครับให้ทำการเปลี่ยนเส้นใหม่ให้อยู่ในเขตของฝั่งไทยฮุนมาเน็ตก็กล่าวว่าเราเนี่ยก็พยายามที่จะหาสันติภาพนะครับก็คือการนำเสนอพื้นที่4แห่ง ก็คือปราสาท3แห่ง แล้วก็ช่องบก1แห่งไปยังศาลยุติธรรมระหว่างประเทศเพื่อต้องการหาทางออกที่ดีแต่ว่าฝ่ายไทยนั้นมีการปฏิเสธมาโดยตลอดนะครับก็คือไม่ต้องการ ก็เป็นการย้ำอีกครั้งหนึ่งนะฮะว่าไทยเนี่ยคงไม่ได้มีการไปขึ้นศาลโลก และเราก็ไม่รู้ว่าจะขึ้นทำไมนะครับก็เพราะว่าพื้นที่ดังกล่าวนั้นมันเป็นของไทยแต่เราก็รู้ว่าฮุนเซนนะฮะหรือฮุนมาเน็ตเนี่ยก็มักจะมีการเข้ามาสร้างวาทกรรมที่เกี่ยวข้องกับ การรักชาติปลุกกระแสชาตินิยมมันก็เป็นเรื่องของเขาแต่ว่าเราคงไม่มีการเข้าไปคอยตามแต่ว่าคนไทยอย่างเราเนี่ยเราก็เห็นด้วยครับที่ต้องการจะงัดเอารั้วนะฮะขึ้นมาอีกสร้างเป็นรั้วชั้นนอกแล้วก็รั้วชั้นในแล้วก็ต้องใช้มาตรการแบบเดิมๆนะครับที่มันเกิดขึ้นในปี 54 เนี่ยก็จะมีการจำกัดเวลาเข้าออกนะครับนักท่องเที่ยวชาวกัมพูชาเข้ามาก็ต้องมาผ่านรั้วโดยที่ทหารไทยครับต้องถือกุญแจเอาไว้อย่างเงี้ยเราเห็นชอบครับเห็นชอบอย่างยิ่งแต่เราไม่เห็นชอบครับในการที่จะมาเปิดสงครามระหว่างกันนะถ้าหากว่าคุณจะเปิดมันแล้วแต่คุณเลยคุณก็คือของคุณกัมพูชาเนี่ยนะครับมาเปิดฝ่ายไทยคุณเปิดมาเลยนะแต่ว่าเราเนี่ยจะไม่มีทางไปเปิดก่อนนะฮะแล้วฮุนเซนจะมาอ้างว่าการปิดกำแพงนั่นคือการก่อสงครามมันก็เป็นวาทกรรมของเขาแต่เราไม่ได้หยิบโยงฮะ เรายังถือว่าถ้าคุณเนี่ยนะฮะใช้อาวุธต่อเราเราก็ต้องโต้กลับไปตรงเนี้ยเรายึดถือในจุดตรงนี้มากกว่านำมาเสนอเป็นข่าวสวัสดีครับ